สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำต้มกะทิสายบัวนะคะ อันนี้นะคะเป็นกะปิกับหอมแดงเนาะ แล้วก็ใส่พริกไทยนิดนิดหน่อยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามนะคะ ถ้าบ้านไหนมีมะดันนะคะ ก็ใส่มะดันเนาะ อันนี้พี่อ้อยไม่มีมะดัน ใส่เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ซุปผงเห็ดหอมฟ้าไทยหนึ่งช้อนนะคะ เกลือ เดี๋ยวต้องชิมรสดูก่อนนะคะ พี่อ้อยจะใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะ ใส่ก้อน จะบอกว่ายังไง <laughs> ที่ถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ยายก็จะบอกว่าหัวนิ้วโป้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต้องใส่นิดนึงนะคะ เพื่อให้รสเขากลมกล่อมเนาะ อันนี้สายบัวนะคะ ล้างแล้วเด็ดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ สายบัวที่พี่อ้อยสั่งน้องที่ส่งมานะคะ สั่งซื้อเนาะ จากน้องอีกช่องนึงนะคะ น้องเขาอยู่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ถ้าพี่อ้อยจำไม่ผิดน้ำ น้ำล้างครกทำแบบ อ่า บ้านๆเรานะคะ เหมือนกับที่พี่อ้อยสมัยก่อนนี้ตอนที่ยังเด็กๆเนาะ คุณแม่จะทำก็จะใส่เป็นปลาทูใช่ไหมคะ แต่อันนี้พี่อ้อยเป็นทานมังสวิรัติเนาะ พี่อ้อยจะทำเจทำมังสวิรัติอะไรประมาณนั้นนะคะก็วันนี้จะทำเป็นมังสวิรัตินะคะ เพราะว่าใส่เป็นหอมแดงเนาะ ก็จะใส่เป็นปลาเค็มเจนะคะ เนื้อปลาเค็มเนาะ ชิ้นนึง อ่อนเค็มอ่อนเปรี้ยว ขออีกสักช้อนนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาเองนะคะหนึ่งช้อนเนี่ยเนาะเพราะว่าเป็นช้อนตักโยเกิร์ตนะคะ น้ำมะขาม
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ ตอนที่อยู่บนรถสั่งสองอย่างอะไรบ้างนะสั่ง
โอริโอ
เดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเนาะ ปรุงรสชาติเหมือนต้มกะทิบ้านๆเราเลยนะคะ ก็คืออ่าจะมีเปรี้ยวเค็มนะคะ หวานน้อยๆเนาะ พี่อ้อยจะใช้กะทิไม่เยอะนะคะ แล้ว มาทานด้วยกันค่ะ ต้มกะทิสายบัว มังสวิรัตินะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ และพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่องน้องซีเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ